ปัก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 ไก่ผู้อกปักปัก โว้ไข่นี่เลี่ยราดกระแจกกระจายดีจริงๆให้ตายเถอะ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Ranch Simulator อีกแล้วนะ วันนี้ผมคิดว่าผมจะตุนหมู ให้ตัวใหญ่ๆขึ้นนะ เหมือนว่ามันจะมี มันน่าจะคลอดลูกนะเพราะว่า เมื่อ part ที่แล้วนี้ผมเห็นว่ามันดุงดิงกันนะ เออ มันน่าจะคลอดลูกนะหมูพวกนี้เพราะฉะนั้นเราจะยังไม่ทำอะไรมันนะ ก่อนอื่นเลยเราจะจับไข่ไก่ไปขาย เอาไข่ไก่ไปขายนะฮะเพราะว่าเยอะเลยทีเดียว วันนี้ได้ไข่มีไข่ไก่เยอะเลย โอ้ไข่ไก่นี่มันเยอะจริงๆเลี่ยราดไปหมดเลย ดูสิว่าวันนี้เราจะรีดนมวัวได้ไหม อาหารยังเยอะไหมโอ้โหยังเยอะเลยทีเดียวเชียว นอนวัวขอรีดนมหน่อย มักเปล่ะมีคนเดียวบ่คือไผเป็นแบบนี้มีแค่อายเลยได้ มีแต่ความจริงใจให้น้องคนเดียวเท่านั้นรีดนมวัวรีดนมวัวเฮ้ยอย่าดิอ่ะ ขอรีดหน่อย เจาะ เจาะ แจกตัวหนึ่งน่าจะได้แค่ถังเดียวนะ เราต้องซื้อวัวเข้ามาอีกนะ นมหมดให้ตายเถอะนมหมดแล้วฮะ นมหมดแล้ว เชอะ ได้แค่นิดเดียวได้แค่นิดเดียวฮะ อ้าววันนี้มืดแล้วนี่หว่า เปิดคลิปมาแค่แป๊บเดียวมืดแล้วนะฮะเพราะว่าผมเล่นค้างไว้นะ วันนี้มืดแล้วนี่ เราจะทำต่อเติมตัวนี้ให้เสร็จนะเลื่อยไม้ก่อน ทำคอกไก่หลังนี้ให้เสร็จซะเริ่มจากเอาเจ้านี่มาเอาเครื่องตัดไม้ มาไว้ตรงนี้ แล้วเราก็ ตัดไม้กัน ตัดไม้ให้เยอะๆเลยนะฮะคุณผู้ชม ซึบ ตีหนึ่งแล้วยังไม่นอน ผมจะสร้างคอกไก่ให้เสร็จภายในคืนนี้นะฮะสำหรับไม้นะส่วนเหล็กก็จะไปหาเงินซื้อวันพรุ่งนี้ก็แล้วกัน เอาเป็นว่าน้ำมันหมดกูลืม ตีหนึ่งแล้วผมก็ยังไม่นอน ไม่นอนก็ไม่เป็นไร กูจะตัดไม้ต่อถ้าน้ำมันหมดก็คงต้องหยุดแหละนะ ชวับชวบนี่ซอยไป ตีหนึ่งแล้วค่อนข้างที่จะสว่างเลยในแสงจันทร์ แสงจันทร์สาดส่องค่อนข้างที่จะสว่างเลยนะฮะ ทั้งคืนเลยวันนี้ผมจะไม่นอนทั้งคืนผมจะสร้างคอกไก่ให้เสร็จ หกโมงเช้ายังไม่ได้นอน ยังไม่ได้นอนจนหกโมงเช้า อ่าไม่พอแล้วเหลือแค่เหล็กนะฮะ เฮ้ย เราจะนอนสักนิดสักหน่อยก็แล้วกัน เล่นซะเช้าเลยกว่าจะตัดไม้เสร็จ ลุกตื่นได้แล้ว หมดเวลานอนแล้วนอนแค่ไม่กี่นาทีเองให้ตายเถอะ คนเหี้ยอะไรพักผ่อนโคตรน้อยเลย อ่าไก่พวกนี้ก็ยังไม่ตื่นทำไมไก่นี่โคตรขี้เกียจเลยปกติไก่จะหักขันปลุกคนใช่ไหม มันจะลุกตื่นขึ้นมาขันปลุกคนก่อน แต่เนี่ยมันไม่ตื่นฮะไก่ในเกมนี้กวนตีนมากเลย หมูนี่ก็นอนอื้อซื่อเลย ผมเพิ่งเคยเห็นวัวนอนนะนี่มันนอนด้วยเลย วัวนี่มันนอนด้วยเลย ปกติแล้วผมไม่เห็นวัวนอนเลยสักครั้งเดียว ในชีวิตจริงนี่ไม่เคยเห็นวัวนอนเลยนะ ในเมื่อพวกแกนอนฉันก็จะไปหาเงินซื้อเหล็ก ไปล่าสัตว์กัน อาหารพวกแกก็น่าจะพอนะสำหรับวันนี้ วันนี้ทั้งวันฉันอาจจะไม่ได้กลับบ้านนะ ว่าฉันจะไปหาตังมาซื้อเหล็กทำคอกไก่ ให้พวกไก่กระตอกกระตอกนี่ อ่าเอาอาหารไปกินซะ ไอ้พวกหมูอ้วนเอ้ยนี่ไงบอกว่าจะมาล่าสัตว์ เจอเลย ปัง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 เรียบร้อย เสร็จไปหนึ่งตัวสำหรับวันนี้ ชาร์จไปเอาเนื้อไปขายกัน เฮ้ยเจอกวางสองสามตัวเลย โอ้โห อย่างนี้ต้องล่าสิครับวันนี้ กวางอยู่ใกล้ร้านอาหารขนาดนี้ยิงแล้วก็เอาเข้าร้านเลยสิ เรียบร้อยไปเอารถมาเก็บซากสัตว์กัน วีไปแล้วไปแล้วรอไปแล้วสุดท้ายเราก็ ล่าเนื้อมาจนได้สี่ตัวนะฮะวันนี้ ได้เนื้อแต่เช้าเลยฮะ แต่เก็บเนื้อแม่งล่อไปถึงสิบเอ็ดโมงฮะ มันต้องการเนื้อหมูมากกว่าไข่นะครับคุณผู้ชมไข่ก็ได้ร้อยกว่าเหรียญนะได้มาสิบเจ็ดฟองนะถ้ารถไมตี้เอ็กไปไม่ถึงเราก็จะไม่สามารถเก็บเนื้อได้ เราต้องเอามันไปให้ถึงถึงแม้ว่ามันจะหมดแรงแล้วก็ตามนี่ไงเจอแล้วตัวหนึ่งว่าแล้วว่าหมีจะต้องอยู่ที่นี่เพราะว่าปกติก็เคย มาล่าอยู่ตรงนี้ มาดิหมีค่อนข้างที่จะตัวใหญ่นะยิงหลายนัดเลยกว่าจะตายฉันจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกร้อยปี ตายละงูละงางตายโคตรโหดเลยตัวก็ค่อนข้างที่จะใหญ่แต่ทำไมได้เนื้อแค่นิดเดียวเอง อย่าบอกนะว่ามีแค่ตัวเดียววันเนี้ยเกิดมาแค่ตัวเดียวเองเหรอที่นี่เพราะว่าแกฆ่ามันเยอะไปไงไม่ได้เยอะนั่นไงเจออีกตัวแล้วไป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 วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปลงตรงนี้แหละถ้าไม่ลงตรงนี้แล้วก็ มันอาจจะทำร้ายเราก็ได้นี่ไงกูว่าแล้วป้าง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 นี่เจออีกตัวแล้ว ชาร์จกระสุนเร็วเร็วเร็วแกก็มาดิคิดว่าฉันกลัวแกเหรอกว่าจะฆ่าหมีได้สำเร็จแม่งล่อซะหกโมงเย็นเลยเราต้องทำงานให้หนักขึ้นเพื่ออนาคตทางข้างหน้าของเราไม่ว่าใครจะว่าอะไรก็ตามคนบางคนอาจจะไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจว่าทำอะไรอยู่ว่าเราทำอะไรอยู่นะแต่เราต้องทำให้เขาเห็นถึงแม้เราจะทำงานหนักเป็นสองเท่านอน วันละ สองสาม ชั่วโมงก็ตามเพราะว่าพวกเขาไม่เข้าใจไงอธิบายไปยังไงก็เท่านั้นแหละเพราะว่าไม่ยอมเข้าใจ เอ้ยร้อยหกสิบห้าเหรียญนะฮะเนื้อสิบเอ็ดชิ้นอ๋อผมน่าจะลืมเก็บชิ้นหนึ่งนะ ปกติแล้วมันจะมีสิบสองชิ้นนะว่าตัวละสี่ชิ้นอ่าเราจะซื้อเหล็กซื้อไปสามนะฮะเฮ้ยอีกอันอยู่ไหนล่ะเนี่ยซื้อไปสามนะเมื่อกี้เนี่ยจำได้ไหม ใช่ซื้อสามแต่มันหายไปไหนหนึ่ง เฮ้ยพวกเกนี่ หลอกลวงนี่โอ้ไม่ได้หลอกลวง กูนึกว่าร้านนี้หลอกลวงแล้ว รถใหม่ทีเอ็กนี่ไม่ค่อนข้างที่จะไม่แรงเลยนะขึ้นภูเนี่ยโคตรช้าเลยถ้าซื้อรถกระบะใหญ่แล้วก็น่าจะแรงขึ้นนะ น่าจะแรงขึ้นเยอะเลยแหละแต่เรายังตังทังยังไม่พอนะ ร้านอ่า ดูสิว่า เขาต้องการ เหล็กเท่าไหร่ ผมจำได้ว่าผมเอาใส่ไปห้าหกชิ้นแล้วนะอ่าสามสิบห้าชิ้น เพราะฉะนั้นเหล็กจะเหลือชิ้นอยู่ชิ้นหนึ่งนะ เรียบร้อยข้อไก่เสร็จแล้ว อืมอารมณ์ดีแล้วเว้ย ข้อไก่ของเราก็เสร็จแล้วนะฮะ คุณผู้ชมในที่สุด ข้อไก่นี่ก็เสร็จนอนก่อนเถอะเราก็ตีหนึ่งตีสองแล้ว ยังไม่ได้นอน เอือหลับเรียบร้อย ตื่นมาอีกทีเราก็ต้องทำงานต่อจึบเออเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็พังตรงนี้ โจะ โจะอ่าทีนี้พวกแกก็ มาอยู่ที่นี่ได้แล้วนะ ขึ้นมาเลยน้องไก่ ฉันจะปล่อยให้พวกแกเข้ามา อยู่ในนี้แล้วก็ไข่ใส่ตรงนี้ ผมจะวิ่งไปเอารถคันสีเขียวของผมนะเอากลับมาไว้ในฟาร์ม วิ่งไปเพราะว่าไม่มีคนเล่นด้วยนะจะออกไปแตะขอบฟ้า ไกล ไกลแสนไกลเกินทางวู้เสียงโคตรดีเลยเพียงฤดูผ่าน โลกนี้ยังคงสวยงามนี่ ถึงรถคันเดิมแล้วนี่คันนี้เนี่ย ไม่กระโดกกระเดกเลย ผมชอบคันนี้มากกว่า เขาต้องการอะไรวันนี้ ต้องการเนื้อหมูฮะเราจะฆ่าหมูตัวผู้มาขายนะฮะ <laughs> ฆ่าเนื้อหมูตัวผู้มาขายว่าเนื้อหมูจะได้ราคาแพงนะฮะในช่วงนี้เพราะว่าเขาต้องการไงเนื้อหมูเขาขาดมาสองวันแล้ว เขาต้องการตั้งแต่เมื่อวาน เราจะฆ่าตัวผู้นะครับตัวเมียมันอาจจะท้องอยู่นะเพราะว่ามันเพิ่งบุจจะบุยกุ้ยกันเมื่อวานนี้เองหรือวันนี้มันคลอดแล้วก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมเห็นมันบุจจะบุยกุ้ยกันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว อ๋อพวกมันคลอดแล้วฮะคุณผู้ชมห้าตัวเลยทีนี้ โอ้โห นี่คือตัวเมียใช่ไหมอ๋อลูกของแม่นี้นะฮะ ว้าว พวกมันโคตรห้าตัวเลยหมูน้อยห้าตัวหกตัวด้วยซ้ำนะนับผิดหกตัวเนี่ยสองสี่หกตัว มันมันจะไปบึจะบุยกันกี้กันแน่ๆเลย ตามกันไปอยู่อย่างนั้นดูสิ ฉันว่าพวกแกน่าจะมาอยู่คอกใหญ่นะ ผมจะพังคอกเล็กนี้ซะ มันจะได้ย้ายไปอยู่คอกใหญ่กันหมดอืออือเห็นไหมฉันบอกแล้วพวกแกจะต้องไปอยู่คอกใหญ่ วันไหนเขาต้องการไข่ไก่กันนะฮะ เราจะเก็บไข่ไก่ไปขาย แต่วันนี้เขาต้องการเนื้อหมูนี่ จริงไหม มึงพวกมึงพอดรักกันเสร็จแล้วหรือยัง ได้เวลากูจะฆ่าพวกมึงแล้วนะเนี่ย อันนี้คือตัวเมียฮะ เราจะเอาเนื้อของแกไปขาย แกตัวผู้ใช่ไหม เช็คอีกที มีหำไหม ไม่มีนมแสดงว่าตัวผู้ อ่า เรียบร้อยนะ <laughs> ฉันจะเอาแกไปขายเนี่ย ร้านอาหารต้องการ ถ้าร้านอาหารต้องการเราจะได้ราคาแพงนะ เราจะเอาขึ้นรถสองคันนี้ไว้แล้วนะ ผมได้เอาขึ้นรถสองคันนี้ไว้แล้ว จากนั้นเราก็จะเอาขับรถกระบะไปก่อนเลยนะ หลังจากที่เราเอาของรถกระบะไปขายเสร็จเราก็จะเอามาขาย เออเราก็จะมาเอารถ ยู ที วี ไปขายด้วยนะ ไม่ใช่ขายรถนะ ขายเนื้อที่อยู่บนรถเนี่ย อ่า ดูสิเวอร์ นี่ฮะ เนื้อหมู อยู่อันดับหนึ่งเลย ดูสิ ว่าเขาจะให้เราชิ้นละเท่าไหร่ ว้าว เขาให้เราชิ้นละหกสิบเหรียญเลยนะ เพราะว่าเขาต้องการเป็นอย่างมาก ได้ราคาถึงเก้าร้อยเหรียญฮะ โอ้ นี่คือสิ่งที่เขาต้องการ ก็คือได้เก้าร้อยเหรียญนะฮะ เวลาที่เขาต้องการถ้าเรามาขายนะ เราก็จะได้เยอะเป็นพิเศษเลย ได้มาเก้าร้อยเหรียญ หมูหนึ่งตัวนะ ได้เก้าร้อยแต่ยังขายไม่หมดด้วยซ้ำนะ ผมอยากจะบอกว่าผมยังขายไม่หมด ผมจะมาตัวนี้ด้วย คันนี้ด้วย อ่า เราจะเอาคันนี้ไปขายด้วย อยู่บนหลังรถคันนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดชิ้นนะ สิบเอ็ดชิ้นเขาให้ชิ้นละหกสิบเหรียญ อ่า ก็ประมาณ หกร้อยหกสิบเหรียญนะฮะ สำหรับอยู่ในรถคันนี้ เราก็จะได้เงินมาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าเหรียญนะ วันนี้ฉันจะได้เงินจากร้านนี้เยอะเลย นี่ฮะ ผมว่าแล้วต้องได้หกร้อยหกสิบเหรียญ จัดการไป เราก็ได้มา หนึ่งพันห้าร้อย ตัวนี้เราได้ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ เหรียญนะฮะ คุณผู้ชม ว้าว อะไรจะได้เยอะขนาดนี้ ขอบคุณมากเลย อืม พันหกร้อย ถ้าจะไปซื้อกระบะก็ซื้อได้แล้วนะ แต่ผมไม่ซื้อหรอก ซื้อมาเยอะทำไม เลี้ยงสัตว์ให้เยอะๆก่อน ดูน้อนไก่สิว่าขึ้นมาอยู่คอกนี้มั่งแล้วหรือยัง ยังฮะ เราสงสัยเราต้องเอาอาหารมาวางล่อมันนะ ผมจะต้องเอาอาหารวางล่อมันซะหน่อยละ มันจะได้มาอยู่ในคอกใหญ่นี้ อ่ะ โอเค มาอยู่ในนี้นะ ไม่รู้ว่าจะอยู่คนเดียวไปได้นานสักเท่าไหร่ สักเท่าไหร่ น้อนหมูเริ่มกระแจกกระจายหากินด้วยตัวเองแล้วนะ หมูตั้งหกตัว ว้าว เราจะไปซื้อของก่อนนะฮะ วันนี้ผมจะไปซื้อเครื่องสแกนไข่นะฮะ สแกนไข่แล้วก็ซื้อหมูอีกสักตัวมานะ อีกสักสองตัว เอาอีกสองตัวเลยนะ เออ ซื้อหมูสองตัว ซื้ออาหาร อ่า เราจะซื้อเครื่องสแกนไข่ไปนะฮะ เราจะได้รู้ว่า อ่า ไข่อันไหนมีตัวอ่อนไม่ต้องมารอให้ไก่จิกนะ วันนี้เราอาจจะขายหมู อันนี้มันก็คือเครื่องคัดไก่นะครับ คัดไข่นะครับคุณผู้ชม เราเอาไข่ไปวางใส่แล้วเราก็จะดูว่ามันมีตัวอ่อนหรือไม่มีตัวอ่อนอะไรประมาณนี้นะ ถ้าอันไหนไม่มีตัวอ่อนเราก็จะสามารถเอามาขายได้ ถ้าอันไหนมีตัวอ่อน เราก็ไม่ต้องขายนะฮะ ปล่อยให้มันแตก เพราะว่าบางครั้งผมก็อาจจะเอาไข่ที่มีลูกเจี๊ยบมาขายด้วยนะ มันก็เลยไก่ของผมก็เลยไม่แพร่พันธุ์เยอะสักเท่าไหร่นะ เนื่องจากผมเอามาขายเป็นร้อยร้อยลูกแล้วนะ จะวิ่งหนีไปไหน ฉันไม่อยากอยู่กับแก แกมันคนใจร้าย เลี้ยงตัวแล้วก็ฆ่าทิ้ง ใครบอกว่าฉันฆ่าทิ้ง ฉันฆ่าพวกแกแล้วฉันได้ราคาต่างหากเล่า ฉันถึงฆ่า แกนี่ไม่รู้อะไรซะจริงเลย สวัสดีพวกหมูน้อย โอ้ นี่มันเริ่มโตโตกันแล้วนี่ ใช้เวลาเพียงแค่ สองสามวันก็โตเท่านี้แล้ว เออ อ่ะ อยู่ตรงนี้แหละพวกแกน่ะ หนีไม่ได้หรอก ยังไงพวกแกก็หนีฉันไม่ได้หรอก เดี๋ยวฉันจะเอาอาหารให้พวกแกกินนะ ที่จริงแล้วอาหารที่นี่ก็เหลือเยอะอยู่แล้วนี่ นี่หมูสองตัวนั้นก็ไปกินนมสามตัวนะ หรือมันแตกอีกแล้ววะเนี่ย อ๋อ ว่าแล้วแม่นี้มันน่าจะท้องเห็นไหม มันท้องนะฮะ แล้วมันก็คลอดออกมาอีกสามตัวฮะคุณผู้ชม หนึ่งสองสาม นั่นไงผมว่าแล้วมันต้องท้อง ขึ้นไปอยู่ในคอกสิพวกแกก็ จะออกมาอยู่ข้างนอกทำไมนี่ อ๋อ พวกมันก็ได้เข้ามาอยู่ในคอกนี้แล้วนะ เพราะว่ามีขี้ไก่อยู่ตรงนี้เป็นหลักฐาน ฉันทำคอกใหญ่ให้พวกแกอยู่ พวกแกก็ขึ้นไปไข่อยู่ตรงนั้น อย่าไปไข่เรี่ยราดอย่างนี้สิ ดูสิกระแจกกระจายกันไปหมดเลยเนี่ย เอ่อ เราจะลองเอาเครื่องฟักไข่มาใช้ดูนะ ไม่ใช่เครื่องฟักไข่สิ เครื่องสแกนไข่ เอ่อ เปิดสวิตช์ใช่ไหม อ่า อ๋อ อันนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ แสดงว่ามันไม่มีลูกเจี๊ยบนะ อ๋อ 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 โอเค โอเค ไปละ ไปละ ไปแล้ว เอาแค่นี้ไปทดลองก่อนก็ได้ ไหน ดูซิว่าลูกไหนกัน ที่มีท้องมีไส้อยู่ มันดูไม่ออกเลยนี่หว่า หรือเราต้องดูที่มืดมืดสวิตช์กูก็เปิดแล้วนะ กูว่า ดูไม่ออกเลยฮะคุณผู้ชม ยังไงก็ดูไม่ออก งั้นฉันจะวางไว้ตรงนี้ แล้วจับดู นะลูกนี้แสดงว่าใช่ ใช่ก็คือหมายความว่ามีมันมีน้องนะฮะ ซื้อมาแต่ผมก็ดูไม่ออกนะ กินเยอะแบบนี้ก็โตเร็วนะสิ แต่ฉันก็ขอบคุณพวกแกนะที่แกจะพวกแกจะอยากจะโตเร็ว เพราะฉันจะต้องเอาเนื้อพวกแกไปขาย อ๋อมันรักกันอีกแหละ โซะนี่แกกินซะ เดี๋ยวฉันจะไปซื้ออาหารมาให้พวกแกก่อนนะ เนื่องจากอาหารหมดแล้ว ไปละอ่าเอารถคันนี้ไปนะฮะ อ๋อวันนี้เขาก็ไม่ได้ต้องการ เขาต้องการไส้กรอกไก่นะฮะ โอ้เงินเรามีเยอะแล้วนี่เราจะอาจจะ อ่าเราจะซื้อเครื่องทำไส้กรอกนะฮะ แต่ว่าราคามันเท่าไหร่วะ ไม่เป็นพันเลยเหรอ อ๋อเราก็ไปดูร้านเจกันก่อนนะ เครื่องบดเนื้อสัตว์ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ เครื่องทำไส้กรอก สตูเฟอร์ ราคาสองร้อยสามสิบห้าเหรียญแบบแบบแบบใช้มือนะฮะสตูเฟอร์ แต่ถ้าใช้แบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ ค่อนข้างแพงหน่อย เอาเป็นว่าเราจะซื้อตัวนี้นะ พรุ่งนี้เราจะสอยไก่สักตัว แล้วก็เอามาทำไส้กรอกขายซะ ถ้าเราทำเป็นผลิตภัณฑ์ของเรามันอาจจะได้แพงหน่อยนะ แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเราก็ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนั่นแหละ เราจะลองเอาเครื่องทำไส้กรอกไปทำดูนะ เมื่อกี้แอบไปดู ร้านขายอาหารนะฮะเขาต้องการเนื้อไก่ตัวผู้ครับเป็นการทำที่ผิดนะฮะโอ้ เราต้องไปหาวิธีใหม่แล้ว ว่าเขามีวิธีการทำกันยังไงนะมีไก่อยู่ตรงนี้กี่ตัวเนี่ยมีตัวผู้อยู่ตรงนี้หนึ่งตัวตัวเมียหนึ่งสองสามตัว อยู่ข้างล่างอีกตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวเหี้ยอะไรเนี่ยตัวผู้หรือตัวเมีย ตัวเมียฮะคุณผู้ชมมีไข่อยู่ข้างล่างด้วยนะ อ๋อตัวผู้ ตัวผู้สามตัวเอาไปขายสักตัวเถอะเราจะเอาผู้ไปขายสักตัวนะ ขายตัวเมียไปสองตัวขายตัวผู้สักสองตัว คือต้องการเนื้อ แล้วก็นมเปรี้ยวนี่เออเราลองเอาทำนมเปรี้ยวแต่เราไม่ได้ทำนมเปรี้ยวนะฮะเราจะเอานมธรรมดาเนี่ยแหละไปขาย เราจะสอยดาวพวกแกอยู่ตรงนี้นะ ฉันจะสอยดาวพวกแกอยู่ตรงนี้แหละ อ่าพวกแกจะหนีไปไหน เดี๋ยวก็ได้ตายแล้ว ป้างนี่ฆ่าไก่ ฆ่าไก่ในร้านอาหาร ป้างนี่ ฉันจะถลกหนังพวกแกอยู่ที่นี่ อืมฆ่าไก่แต่ละทีต้องใช้ปืน วิ่งอยู่บนโต๊ะอาหารเลยนี่คือการปล้นร้านอาหาร หยุดแกมีเท่าไรเอาไม่หมดป้าง เฉยมั่ง เฉยเฉยใช่ไหมนี่ยิงไปสองสามนัดเสียกระสุนเปล่าๆไว้ล่าสัตว์ดีกว่า ไม่มีตำรวจไม่มีอะไรทั้งนั้น ไก่ตัวผู้นี้ได้เยอะนะ โอ้ ผมน่าจะคิดผิดมั้งที่เอามาขายที่นี่ อาจจะต้องไปขายตัวเป็นๆให้เจ๊น่าจะได้ราคาดีกว่านะ กูว่าแล้ว นมได้ลิตรหนึ่งก็สามเหรียญได้มาสี่สิบสาม เนื้อไก่ตัวผู้ โอ้โห ให้แค่ห้าสิบเจ็ดเหรียญ ผมว่าแล้วน่าจะไปขายตัวเป็นๆที่ร้านเจดีกว่า นะฮะ เราจะเอาเนื้อหมูมาขายนะ ส่วนมากเราจะเน้นเนื้อหมูดีกว่า กลับบ้านกัน เอาละฮะคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมก็ได้ทำคอกไก่เสร็จแล้วนะ และผมมันก็ได้พากันมาอยู่อาศัยที่นี่ แล้วก็มาออกลูกอยู่ที่นี่เยอะเลยนะ ลูกไข่ฮะ ลูกไข่ อ้าว ไข่ตกฮะ แตกหรือเปล่าวะนั่นน่ะ น่าจะแตกนะ แม่พวกแกนี่ไม่ระวัดระวังกันซะเลยนะ ทำไข่ตกมาได้ไง ไก่ตัวนั้นตายหรือเปล่าวะ เห็นอยู่ในนั้นตั้งนาน ไม่เตยหรอก ฉันไม่เตยหรอกอ่า เนื้อหมูของเราก็ออกลูกเยอะเลยนะ ซึ่งเราก็ได้ฆ่าพ่อของมันไปนะ อย่าออกมานะ อย่าออกมาเชียว นี่หมูของเราก็ออกเนื้อแพร่พันธุ์มาเยอะเลย มีวัวหนึ่งตัว มีหมูเป็นสิบสิบแล้วทีเนี้ย น่าจะถึงสิบแล้วมั้ง อ่า ตรงนี้ก็หกตัวนะ หกตัว แล้วก็ ตรงนี้ก็ สาม เก้าตัว วันนี้ก็ของขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ขอตัวลาไปก่อน อยู่กับคอกหมูเนี่ยแหละ อ่า โคตรสุดยอดไปเลยนี่ สุดยอดไปเลย ไอ้บ่าวเลี้ยงหมู อ่า ตั้งชื่อคลิปนี้อย่างนี้นะ ไอ้บ่าวเลี้ยงหมู คอกไก่ก็เสร็จแล้ว ภารกิจสำเร็จ ลาก่อนครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ก็มีเท่านี้แหละ ไปละ บ๊ายบาย ขอนอนพักผ่อนก่อน